กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนายสรรเพชญ บุญญามณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ครับ วันนี้กับผมขอหารือปรึกษาท่านประธานเกี่ยวกับปัญหาของพี่น้องประชาชนจำนวนห้าเรื่องด้วยกันครับ เรื่องที่หนึ่งครับท่านประธานครับตามที่กับผมได้รับการประสานงานจากนายเจือกิมอั้นนายกเทศมนตรีตำบลพะวงเพื่อขอความอนุเคราะห์สนับสนุนเครื่องจักรขุดลอกวัชพืชดินโคลน ที่ตำบลพะวง กับผมต้องขอขอบคุณไปยังกรมชลประทานและสำนักกรมประชาชลประทานที่สิบหกที่ได้กรุณาสนับสนุนเครื่องจักรซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากและกับผมขอให้เพิ่มเติมการขุดลอกคลองที่สำคัญในเมืองสงขลาเช่นคลองสำโรงคลองสามกอง เพื่อเตรียมการรับมือน้ำท่วมที่กำลังจะมาถึงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณห้าแยกน้ำกระจายซึ่งมักจะได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมอยู่เสมอมาและยังไม่มีทีท่าว่าจะได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังจึงฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งดำเนินการแก้ไขด้วยครับเรื่องที่สองครับกับผมได้รับข้อร้องเรียนจากนายลอเซงไหลเจริญนายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้วพร้อมกับพี่น้องในพื้นที่ตำบลเกาะแต้วครับขอให้แขวงทางหลวงชนบทสงขลาติดตั้งแสงสว่างสาธารณะบนเส้นทางสัญจรถนนทางหลวงชนบทสายสขสองศูนย์ศูนย์สี่ทางแยก ทางแยกหลวงหมายหมายเลขสี่สามถึงเขตเทศบาลนครสงขลาเนื่องจากผู้ใช้ถนนดังกล่าวได้รับความไม่สะดวกในการสัญจรรวมถึงพื้นที่ดังกล่าวนั้น มีโรงงานอุตสาหกรรมมีพื้นที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับจึงขออนุญาตที่จะนำเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ช่วยจัดสรรงบประมาณให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวครับเรื่องที่สามครับท่านประธานครับกับผมได้รับการประสานงานจากท่านวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยซ่อมแซมถนนไซบุรีซึ่งถือเป็นทางเข้าหลักของจังหวัดสงขลานะครับท่านประธานครับเพื่อนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยครับได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าใน ถนนเส้นนี้เองนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงเชิงธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวนะครับย่านเมืองเก่าสงขลาที่เรากำลังผลักดันเป็นมรดกโลกต่อไปนะครับแล้วก็ยังมีสถานที่ราชการสถานที่ศึกษานะครับอีกหลายแห่งนะครับเพราะฉะนั้นเองผมขออนุญาตท่านประธานนะครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยจัดสรรงบประมาณไปให้กับหน่วยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นเทศบาลนะครับได้ดำเนินการซ่อมแซมถนนไซบุรีเพราะว่านะครับท่านประธานครับ อีกสองปีนะครับสงขลาเองก็จะเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดซีเกมนะครับเรื่องที่สี่ครับท่านประธานครับผมได้รับข้อร้องเรียนจากนายนิคมบุไรรัตน์นะครับนายกอบตทุ่งหวังเกี่ยวกับปัญหาน้ำประปาที่ยังเข้าไม่ถึงในตำบลทุ่งหวังนะครับเดิมทีเป็นประปาหมู่บ้านนะครับหรือชาวบ้านเนี่ยเจาะน้ำบาดาลกันเองนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงขอนำเรียนท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ขยายเขตนะครับประปาภูมิภาคนะครับเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องที่ห้าครับท่านประธานครับผมได้รับข้อร้องเรียนจากนายวรพงศ์สุริแสงตำบล กำนันตำบลเขาลูกช้างนะครับท่านประธานครับเนื่องจากในหน้ามรสุมจะมีปริมาณน้ำลงมาจากเขาเทียมดานะครับซึ่งผ่านหมู่บ้านกระทบกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยรวมไปถึงเส้นทางคมนาคมผนังกั้นคลองนะครับที่เรียกว่าคลองอีกองเนี่ยครับเริ่มทรุดตัวนะครับแต่ว่าทางเทศบาลเขาลูกช้างเองยังไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะซ่อมแซมนะครับเลยนำเรียนท่านประธานไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองช่วยเข้าไปเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับจึงกราบเรียนท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขต่อไปครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ